เอาเลยค่ะ
เอาละค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราเข้าสู่วินาทีแห่งการลุ้นทะลึก
เอ้ย
พิลึก
เอ้ย
ลุ้นสมนึก
เอ้ยชื่อพ่ออีกค่ะ
เอ้ยพ่อเขา
ขอโทษค่ะลุ้นระทึกค่ะ
เอาละค่ะสำหรับช่วงต่อไปเป็นการประกาศรางวัลอีกสี่รางวัลที่ ทุกคนต้องจับตามองจริงๆนะคะ เพราะว่าได้แก่รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมค่ะ
และนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมครับ
และรางวัลสุดท้ายในช่วงนี้ก็คือ รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ สังเกตนะครับบังรอนครับบังรอนใส่หมวกอาบน้ำมารับรางวัลหรือเปล่า
ไหนคะยังไม่เห็น
แสดงว่า
โอ้มันมืดมากครับมันมืดมากแต่ต้องรอดูก่อนนะครับ
แต่งหน้าแต่ลืมถอดหมวกอาบน้ำหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใช่ค่ะอาบน้ำแล้วแบบลืม
ครับ
คือลุ้นลุ้นมากจนลืมรีบมามาก
ครับ
เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะสำหรับสองรางวัลแรก
สำหรับ
ขอเชิญพี่เมย์และพี่แอนขึ้นมาเป็นผู้ประกาศรางวัลด้วยค่ะ
ขอเชิญครับ สวยมากสวยสวย ดีแล้วยังไม่ตาย
รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม Reminder Award สองพันสิบเอ็ด ได้แก่ อาแปะขายยาจากละครเวทีเรื่อง
รับรองได้ ก็ขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณ ผู้กำกับ ทีมงานทุกๆคน production แล้วก็นักแสดงแล้วก็คนดูทุกๆคนแล้วก็กำลังใจจากทุกๆคนขอบคุณมาก
ค่ะ ก็มาถึงรางวัลต่อไปนะคะ รางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม Reminder Award สองพันสิบเอ็ด ได้แก่ หญิงสาวจากคาเฟ่อ้างว้างค่ะ
Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain
ก็ ขอบคุณพี่หวายค่ะที่ให้โอกาสแล้วก็ ขอบคุณทุกๆประสบการณ์ที่ทำให้ได้เรียนรู้แล้วก็เข้มแข็ง
ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสมทบชายแล้วก็นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมทั้งสองรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ
พี่เมย์และพี่แอนด้วยค่ะ
ครับผม อย่าเสียใจบางรอนนะครับเสียใจ
ยังบางเราอาจจะได้นักแสดงนำชาย
อ๋อ
ไม่นักแสดงนำหญิง
เลือกไม่ถูก
เอาละค่ะสำหรับอีกสองรางวัลนะคะ ขอเชิญพี่เตยและพี่เมล็ดค่ะ
Tried hard to build myself but I'm nothing. It's hard, always do what you expect from me. Say you
ค่ะรางวัลต่อไปนะคะ เป็นรางวัลนักแสดงนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Reminder Award สองพัน Reminder Award สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม Reminder Award สองพันสิบเอ็ด ได้แก่ ราจีดีจากคาเฟ่อ้างว้างค่ะ
It seems while I was sleeping.
ก็ขอบคุณสำหรับประสบการณ์ดีๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ รางวัลต่อไป รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Reminder Award สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Reminder Award สองพันสิบเอ็ด ได้แก่ ฝนจาก
Say yes ขอบคุณ ก็ขอบคุณ ฝน ขอบคุณ พี่อโย
ขอบคุณพี่เมย์นุ่นกับพี่เตยค่ะ
ผม สำหรับช่วงนี้ครับฟ้ามืด
ช่วงนี้เราจะต่อกันเลยใช่ไหมคะ ใช่ ต่อกันเลยแล้วกันนะคะ เหลืออีกสามรางวัลที่แบบว่าใหญ่ๆอุบไว้ก่อนเอาไว้ท้ายสุดนะคะ
ไม่บอก แต่ว่า
อ่า
ตอนนี้ครับ
กำลังไปไหนอีกแล้วค่ะไปไหนคะ
ไปไหนแล้วครับ
จะเปิดตัวอีกรอบหรือเปล่า
สงสัยเขาคงไปเตรียมตัวกันมานะครับเห็นบอกว่าวันนี้มีไฮไลท์
ไฮไลท์ ไฮไลท์ที่เอาไว้แช่ผ้าป่ะคะ
ไม่ใช่ค่ะมันแฮกเตอร์หรือเปล่า
ไฮเตอร์ที่เอาไว้แชทหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะนั่นไฮไฟ
ค่ะนั่นมันไฮไฟค่ะ
แอร์ดัง
แอร์ดังอีกแล้วครับ
ถือว่าเราไม่ได้พูดอะไรนะคะ
วันนี้ก็
ก็
ยินดีกับนักแสดงนำชายนักแสดงนำหญิงแล้วก็สมทบชายสมทบหญิงกันด้วย
แสดง
ค่ะ
ดีใจมากก็เขาก็ลุ้นลุ้นกัน ลุ้นเลย
ลูกสู้
ใช่ค่ะ ลุ้นกันแบบว่าลุ้นกันมากๆ